สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ บุ้ยเบิ่งบรรยากาศแดดออก <laughs> สดชื่นค่ะ มักขนาดชอบ แต่ว่าข้างนอกเป็นอากาศเย็นนะจ๊ะเด้อ อากาศหนาวเด้อค่ะข้างนอก ข้างในก็มา มา จิบกาแฟอันดำอุ่นๆนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันแดดออกก็สดชื่นค่ะเอ้ย มีความสุข เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะก็บ่ตีถ้าว่าแสงแดดออกก็ดูอันสดใส แต่ท้องฟ้าก็เปิดน้อยนึงค่ะ คันบ่ซั้นมันสิเป็นสีอันสีเทาๆ เป็นสีเทาๆเมิดมื้อซื่อๆก็มีค่ะบ่เห็นฮอดบ่เห็นฮอดแสงแดดลางเทื่อ แดดออกก็สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ พ้อกันก็พามาจิบกาแฟค่ะ คุยกันนำ หาเรื่องคุยแด่เนาะค่ะเนาะ มีเรื่องอัน มาเล่าสู่กันฟังแด่ลางเทื่อก็เนาะค่ะลางเทื่อก็บ่มีเรื่องเล่าก็เงียบๆว่างั้นเถอะปะ ไปตามแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะเนาะแต่เห็นแดดแบบออกแบบนี้อย่านึกว่าข้างนอกบ่หนาวเด้อข้างนอกคันเย็นเจี๊ยบนะคะ <laughs> ถ้าบ่ใส่เสื้อยอดหนาๆออกไปก็โอ้ยไม่ไหวค่ะ เย็นอากาศเย็นไปตุ๊กตาก็มื้อนี้อยู่เรือนเนาะค่ะเนาะได้เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ได้เอ็ดงานบ้านเนาะค่ะได้เอ็ดกระจุกกระจิกตามสไตล์เอ้ยจักหน่อยก็มืดแล้วค่ะ มืดก็มืดกับยินไฟเนาะค่ะเนาะเปิดไฟแต่ละบ้านก็เปิดไฟอัน ไฟอันที่มันเป็นอันที่เพิ่นประดับประดานะคะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะคะนำสวนแด่เนาะค่ะเนาะหน้าบ้านหลังบ้านก็แล้วแต่ความเพิ่นตกแต่งว่างั้นเถอะปะอำเนอเรือนเนาะค่ะเนาะคนเพิ่นก็เล่นไฟกันว่างั้นเถอะเพิ่นเอิ้นไฟแต่ดอกไฟบ่ค่ะที่มันเป็นดวงน้อยๆหลายๆนะคะ ก็สั่งคนก็เซอต้นไม้เซอต้นแต่ก็งามเนาะค่ะเนาะเพราะข้างนอกมันมืดๆมันเป็นช่วงอากาศเย็นเนาะว่างั้นเถอะมืดๆก็เงียบๆได้ยินแต่เสียงลมลางเทื่อก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกมันเป็นอันตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะของอันเพิ่นแต่งช่วงคริสต์มาสอันแต่ก็งามตาเด้อค่ะก็ดูอันคืออีกบรรยากาศหนึ่ง นำห้างเนาะค่ะเนาะนำอันซุปเปอร์มาร์ทนำอันเดอะมอลล์เพิ่นแต่งไฟค่ะแต่งคริสต์มาสก็สวยงามค่ะ แถวบ้านเอื้อยนี่ก็เพิ่นก็เอามาตกแต่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอื้อยไปย่างเบิ่งแต่มันถ่ายลงบ่ได้ค่ะเอื้อยว่าตรงๆเอื้อยเคยถ่ายลงอยู่แต่ว่ามันมันมีเสียงเพลงอะค่ะเสียงเพลงเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาลงเนาะค่ะเนาะส่วนมากมันสิเป็นเสียงเพลงมันเพิ่นดังเด้อค่ะเพลงของอันพวกคริสคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะเพลงอันเฮาน่ะเอาไปลงเพิ่นจั่งเพิ่น complain มาเพิ่นมีปัญหาว่างั้นเถอะปะก็เลยหลังๆมานี้ก็บ่ได้ถ่ายค่ะมันแต่มันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่ว่าเพลงมันต่อเพลงแล้วเพิ่นหยุดไปก็ถ้าเฮาอันเอากล้องออกมาถ่ายแป๊บเดียวมันก็ถ่ายได้เนาะค่ะเนาะแต่บางคนมันก็มีเทคนิคเอาเพลงออกซี้นะคะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่ได้ทำเอื้อยตุ๊กตาเอื้อยสิเฮ็ดเป็นคลิปธรรมชาติถ้าว่ามันเพลงเยอะๆเอื้อยก็บ่ถ่ายค่ะเพราะว่าถ่ายมามันก็เสียอันเสียอันคลิปของซื่อๆมันลงบ่ได้ก็เลยหลังๆมานี่ก็บ่ได้ถ่ายเลยค่ะถ้าไปอันเบิ่งคริสต์มาสหรือว่าไปเพิ่นตกแต่งเล่นไฟส่วนมากมันสิมีเพลงอัน background เนาะค่ะเนาะแล้วเราก็ถ่ายไปก็มันก็ม่วนสวยงามอยู่ค่ะสวยงามแต่ว่ามันน่ะเอามาลงคลิปนี่มันเพิ่นลงลงบ่ได้มันบ่แม่นเอกลักษณ์ของเราเนาะค่ะเนาะคือการไปหยับยืนใช้ไอ้ใช้แต่ใช้ไอ้ใช้ของคนอื่นมาเป็นอันคลิปเรามันก็บ่ถูกต้องมันก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะเราต้องทำเองเนาะค่ะเนาะคลิปบางทีเราบ่ได้ทำไปถ่ายๆแล้วมันมีเพลงที่มันมีเอกสิทธิ์ก็ลิขสิทธิ์ก็ทำให้เรามีปัญหาเอื้อยก็เลยบ่ได้ค่อยถ่ายกับของพวกนี้อันถ้าว่าไปนำของอันไปนำแถวเดอะมงเดอะมอลล์พวกเพลงมันเปิดได้ยินหมดเนาะค่ะเนาะถ้าเราน่ะเอามาเอาไปเอามาลบลงเนาะมันก็เฮ็ดได้ค่ะมันก็เอาเสียงเพลงออกแล้วก็เสิร์ชเสียงเพลงเราซ้อนเข้าไปก็ห้ามทำมันก็ทำได้หมดเนาะค่ะเนาะถ้าน่ะทำเนาะค่ะเพราะว่าเทคนิคมันเยอะแต่ว่าเอื้อยบ่ได้เฮ็ดค่ะเอื้อยเอื้อยปล่อยแบบนั้นเลยแต่ว่าถ้าเอื้อยออกไปข้างนอกแล้วเอื้อยเห็นมันดูสวยงามมันบ่มีเพลงแทรกเพลงเต้นนี่เอื้อยสิถ่ายลงอยู่แต่มันก็เป็นธรรมชาติเกินเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ลางคนมันก็บ่มักแต่ว่าคลิปของเอื้อยสิส่วนมากสิเป็นอันเป็นบ้านๆซี้น่ะค่ะมันเพิ่นเฮาเพิ่นเฮ็ดแบบบ้านๆเอาเฮ็ดแล้วเราสบายใจเนาะค่ะเนาะถ้าไปมัวแต่ระวังว่าเพลงอันลงแบบนั้นแบบนี้มันมันบ่คักค่ะมันบ่เป็นมันบ่แม่นเอกลักษณ์ของตัวเองขนาดนั้นยังเดินเจออยู่เด้อค่ะเดินเจออันลางเทื่อก็ทางคุณยูเพิ่นเพิ่นก็ทักมาว่าเธอใช้สิทธิ์ ลิขสิทธิ์ของคนอื่นทั้งๆที่เราบ่ได้ตั้งใจมันก็มีค่ะมันก็เป็นของกฎชุมชนพันว่างั้นนะปะ ก็ต้องมันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะอย่างรูปพงรูปภาพนี่คือกันแต่ว่านำเหือนเอ้ยนี่มันเป็น รูปภาพส่วนตัวเนาะค่ะเนาะอันรูปวาดรูปตัวสิเนี่ยค่ะ มันบ่แม่นเอาไปจ้างอันตะเลอพันแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าพันแบบเลอสินะแต่ว่ามันมันเป็นหม้องที่เรานั่งเนาะค่ะเนาะเราก็นั่งของเราแล้วก็เราไปเฮอปลดลงหมดนี่มันก็บ่ได้แม่นนะคะเอ้ยก็ถ่ายลงแบบสไตล์เอ้ยค่ะแต่เอ้ยก็บ่บ่พยายามเอา ชื่อคนที่เพิ่นเขียนภาพวาดภาพเตอให้มันมาเข้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายามมันมีปัญหา อันนี้ก็ แห้งไซให้ฟังค่ะทุกคนก็รู้จักหมดล่ะค่ะการทำคลิปนี่มัน มันเป็นเบสิกเนาะค่ะเนาะทุกอย่าง หมดแล้วเด้อค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะคือเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกบ้านเลยค่ะผู้ละเป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะ ฤดูกาลเปลี่ยนแปลงเข้าหน้าหนาวก็ดูแลสุขภาพค่ะทั้งคนอยู่ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะทั้งเพื่อนๆทางยุโรปหรือว่าเพื่อนๆทางเอเชียแม่นบ่ค่ะบ้านเรามันก็เข้าหน้าหนาวคือกันเนาะค่ะเนาะเป็นบางช่วง แต่ว่ามัน หลังอัน สิบโมงแล้วมันสิเป็นอุ่นๆเนาะค่ะเพราะมันมีแดดแต่ทางนี้มันต้องบ่แม่นว่าแดดน่ะออกคุมื้อว่างั้นเถอะปะบางมื้อก็บ่มีแดดค่ะมันก็เลยเป็นยิ่งเยือกเย็นเนาะค่ะเนาะแต่ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆก็บ่มีปัญหาค่ะร่างกายมันเพื่อความอบอุ่นดีแต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง อ่ะ คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ